พูดถึงกระบวนการแล้วก็ต้องมาดูการเตรียมความพร้อมนะฮะแล้วก็ไปสอบถามหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการรับคุณทักษิณกลับบ้านเนี่ยว่ามีการติดต่อประสานงานมาบ้างหรือยังอย่างตำรวจเองก็ต้องถามในแง่ของการดูแลเรื่องของเส้นทางจากสนามบินดอนเมืองที่บอกว่าคุณทักษิณจะกลับมาแล้วก็ต้องไปที่ศาลฎีกาไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะฮะแล้วมีการติดต่อประสานงานมาบ้างหรือยังมีรายงานแบบนี้ท่านผู้ชมครับว่าทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลยังไม่ได้รับการประสานงานการเดินทางรับมอบตัวของคุณทักษิณนะครับอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงครับมีการคาดการณ์ว่าหากการเดินทางกลับมาดังกล่าวกลับมาด้วยเครื่องบินส่วนตัวอาจจะต้องประสานข้อมูลกับทางการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยหากมีการขอลงจอดในพื้นที่สนามบินดอนเมืองส่วนกรณีการควบคุมตัวทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับโดยตำรวจจากกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง2จะเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่สนามบินในการรับตัวควบคุมตัวให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมตัวต่อไปยังเรือนจำนอกจากนี้
ค่ะ
ก็มีการเตรียมความพร้อมอาจจะมีการเปลี่ยนแผนได้โดยขอให้มีการลงจอดยังท่าอากาศยานทหาร2กองบิน6ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมและมีความปลอดภัยสูงสุดก็มีการเตรียมความพร้อมไว้ด้วยว่าในแง่ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแผนหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ลงจอดเนี่ยนะครับทีนี้ทางพลตำรวจตรีมนตรีแป้นเจริญนะครับทางผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง2ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ดูแลในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมืองก็บอกแบบนี้นะครับว่าเบื้องต้นยังไม่มีกำหนดการวันเวลาที่แน่ชัดรวมถึงยังไม่ระบุนะฮะว่า จะเป็นสถานที่ไหนนะฮะซึ่งเบื้องต้นก็ทราบแต่เพียงว่าเป็นสนามบินดอนเมืองใช่ไหมฮะอย่างเรื่องนี้เองพลตำรวจตรีมนตรีก็บอกนะครับว่าส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้มีการวางแนวทางร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลไว้แล้วซึ่งหน้าที่ในเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็คือเมื่อคุณทักษิณเดินทางเข้าประเทศก็จะมีการตรวจสอบหนังสือเดินทางในระบบนะครับตามขั้นตอนของการเดินทางเข้าเมืองหากพบว่ามีหมายจับหรือเป็นผู้ต้องโทษในคดีก็จะควบคุมตัวไว้รอส่งตัวให้ทางตำรวจนครบาลดำเนินการตามขั้นตอนทั้งหมดเป็นขั้นตอนตามปกติในขณะที่พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงก็บอกว่าตำรวจเองยังไม่มีข้อมูลหรือได้รับการประสานอย่างเป็นทางการเพราะว่าเพิ่งจะทราบข่าวจากทางสื่อมวลชนแต่ขั้นตอนการดูแลรักษาความปลอดภัยก็ยังคงใช้วิธีการแบบที่เคยประชุมกันไว้ก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับนั่นก็คือถ้าอยู่ในเวลาราชการก็จะรับตัวและส่งศาลฎีกาในทันทีแต่หากนอกเวลาราชการก็จะทำการส่งตัวไว้ที่สถานที่ควบคุมพิเศษ ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่ถนนวิภาวดีก่อนที่จะย้ายตัวไปยังศาลฎีกาในเวลาราชการจากนั้นสถานที่สุดท้ายก็คือนำตัวไปส่งที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับทางด้านของพลตำรวจตรีโชคชัยก็ย้ำว่าจากการประชุมที่ผ่านมากองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เตรียมพร้อมพื้นที่เส้นทางการเดินทางทั้งทางหลักทางรองเป้าหมายการเดินทางตั้งแต่เริ่มควบคุมตัวที่สนามบินดอนเมืองหรือสนามบินสุวรรณภูมิก็ตามไปยังสถานที่ต่างๆอย่างรัดกุมทีนี้ถ้าเราย้อนไปนะฮะท่านผู้ชมย้อนไปเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่จำได้ไหมฮะที่มีเอกสารหลุดออกมาน่ะตอนนั้นเกี่ยวข้องกับการประชุมเตรียมความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญเนี่ยนะฮะที่มีการกำหนดเอาไว้ว่าเส้นทางหลักและรองจากสนามบินสุวรรณภูมิมายังศาลฎีกาหรือ สนามบินดอนเมืองมายังศาลฎีกานะครับจากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสถานที่ควบคุมพิเศษนะฮะแล้วก็จากสนามบินดอนเมืองนะฮะไปยังกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดรวมไปถึงจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดไปยังศาลฎีกาเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังมีการพิจารณาแนวทางวางกำลังรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกการจราจรพื้นที่เกี่ยวข้องตามเส้นทางการเดินทางแต่ละสถานที่ซึ่งการจัดรูปแบบขบวนรถในการรักษาความปลอดภัยก็ให้กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือว่า 191 พิจารณาแนวทางจัดรูปแบบขบวนครับ